นะครับการหมักขาหมูลั่วตึ่งนะนี่เราจะย่างนะครับ ผม
มันมันบอกว่า
ไม่ได้กินง่ายๆนะเนี่ย อันนี้คือขาหมูลั่วตึ่งนะครับผม
มันบอกว่าบ่รู้
มีกระเทียมมีผงชูรสก็อย่าใส่น้อยนะครับผงชูรสก็ใส่เยอะๆหน่อย นี่น้ำปลาขาดไม่ได้ครับผมนี่แซ่บๆน้องกันครับ นี่นี่ครับ
มันเขาอีสานก่อน
รสรสดีพริกไทยน้ำเด้ออันนี้ขาดไม่ได้เด้อเด้
บ้านเฮาบ้านเฮานี่ ยี่สิบสี่กับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบ้านเฮาอ่ะ
สูตรขาหมูลั่วตึ่งนะครับ ผมนี่ครับ แล้วเราก็หมักไว้นะครับผม
มันนั่นน่ะตกอยู่หนองกระทุ่ม
นี่ครับ
บ้านเฮายังบ่ตกเลย
นี่ โอ้โหหมูบ่ตายว่ะ นี่แล้วเราก็เขาก็หาเหล็กปิ้งนะครับ
ของเขา ปีนี้ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วแน่นอน
ว่าเหล็กปิ้งไม่ใส่ โอ้โหอยู่นี่หามเลย
ปีที่แล้วโอ้โห
ปิ้งต้องไฟอ่อนๆนะครับผม บ่ได้กินง่ายๆนะครับผมสูตรนี้มาจากเตี้ยเย็นเจี๊ยบนะครับผม นี่ครับ ขาหมูลั่วตึ่ง
เก่งขนาดไหนแปลสภาพเอา
นี่
ลองเถอะ ข้าวโพด ข้าวโพดก็ดี ก็ได้หน่อย
นี่
มึงอ่ะเกี่ยวไป
ได้ เก้าเกียนแปดสิบกว่าถัง
เออ โอ้ลมไม่ใช่แหลกไม่ได้เลยมึงอ่ะโอ้โหไม่ใช่แหลกแปดไร่เด็ด
บ่ได้บ่ได้ สิบเกียนบ่
ที่เล็กเกียนกลัวพุ่นน่ะ
นี่ครับ เตาแรก ขาหมูลั่วตึ่งนี่ต้องย่างไฟอ่อนๆนะครับ
น้ำน้ำลาด
น้ำลาดเลยนะคนก็ยังว่าโอ้โหน้ำลาด
แต่แต่ช่วงนั้นได้ทุกคนเด้
บอกก็
รุ่นนั้น
เลย
เลยบอกว่า
รุ่นนั้นได้
บ่ได้เลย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 ที่บ่แซ่บ
มีฝนมาซอยแล้วกัน
นี่ครับ
เออมันเป็นจังหวะจังหวะมันหนาวหนาวโดน
รุ่นรุ่นนั้นน่ะ รุ่นของคนรุ่นนั้นก็จังเกียนกว่านะ
ขาหมูลั่วตึ่งนี่ที่ไปเอาหมูธรรมดามามามาย่างกับบ่แซ่บเลยครับผม
หนาวโดน ผู้ใดผู้ใดเกียนกลัวเนี่ยโอ้โหแม่งขวด
นี่ครับ
รุ่นนั้นเกียนกว่าแล้วมันได้หลายเจ้า
โอ้โห
รุ่นของผมบ่ สองหนึ่ง
โอ้
นี่ครับเราก็
ย
จุด
ย่างข้าวขาหมูลั่วตึ่งแล้วนะครับ ผมนี่ครับ
เอา
เดี๋ยวก็จะได้กินแล้วไม่ได้กินง่ายๆเนี่ย ขาหมูลั่วตึ่งนี่เพื่อนผมเพื่อนผม
มันจะมารัวตึงกันไหนวะ
ขาหมูลั่วตึ่งอ่ะ
มือรวดเลย
อย่านะขาหมูอยู่นานก็ซื้อมาแล้วนะพันสี่
เท้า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 
ไข่ไข่มัน
เย้
แม่ง
นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราในคลิปนี้เกี่ยวทำแล้วนะเกี่ยวทำแล้วเดี๋ยวเราก็
กินข้าวต้มนะ
หิวหิว
จะหั่นไปให้นะครับ
ไอ้บอกป๋องกินมันยังไม่กินเลย
โอ้กูไปพ่อนั่นเทียหนึ่งวัดเอา
เออ
มันบ่มีหมอขายเข่าเนาะกูไปลงมันเนาะ
เออ
แม่งมันเสามามันมีหมอเข่าหมอแกงเนาะเคาะเอ้ยโป๊ะมามามาเคาะเคาะหมอมันเลี้ยวติดโป๊ะโป๊ะเอ้ยมามามา
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ สมูสมาเลย
กูกูไม่ได้คิดนะกูเพิ่งเลยคิด นี่ครับต้องใจเย็นหน่อยนะครับผมขาหมูรั่วตึง ไม่ได้กินง่ายๆเด้ ขันมาว่าไม่ได้กิน ขาหมูรั่วตึงเราก็ได้ เสร็จแล้วนะครับผม
เอานะแม่นบ่
อันนี้ยังเหลือผัดกะเพรานะ
เฮ็ดบ่ได้
เจี๊ยบเจี๊ยบ
สุดยอดนี่
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ